สวัสดีค่ะ หวยลาวชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ รอบวันที่ 23 เดือนพฤศจิกา 2563 นะคะ วันจันทร์นี้นะคะ ตัวเลขนะคะในรอบนี้ของเราตัวเลขเด่นนะคะ 6 นะคะ 5 7 4 และ 0 นะคะ จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ 2 ตัวเด่นบนล่าง 40 นะคะ 74 56 06 70 67 45 05 46 นะคะ แล้วก็ 23 นะ 2 ตัวเด่นบนล่างทั้งหมด 10 ชุดนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเรามาเน้นเพิ่มเติมเนาะ สำหรับ 2 ตัวเด่นในรอบนี้นะคะ จะมี 40 74 56 นะคะ 06 70 67 45 05 46 และ 23 นะคะ ทั้งหมด 10 ชุดนะคะ 2 4 6 8 10 เนาะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 3 ตัว 0 7 4 1 6 7 5 4 6 และ 023 นะคะ ชุด 4 ตัว 0546 1023 นะคะ แล้วก็ 4 6 5 7 ทั้งหมด 3 ชุดนะคะในรอบนี้ เน้นเพิ่มเติมจากชุดนะคะ 2 ตัวเด่นบนล่างนะ จะเป็นชุด 74 นะคะ 56 70 และ 67 เพิ่มเติม 4 ชุดนะคะ 4 ชุดนะ 3 ตัวก็จะเป็น 2 ชุดนะคะที่เพิ่มเติม ส่วนตัวเลขทั้งหมดก็คือคัดมาแล้วนะ แต่แอดมินจะเน้นเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมก็คือ 2 ตัวบนล่างนะคะ ทั้งหมด 4 ชุด และ 3 ตัวตรงโต๊ดเพิ่มเติมอยู่ 2 ชุดนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบชุดไหนก็เลือกนะคะ เลือกนำไปเสี่ยงโชคเนาะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้นะคะ สรุป ครบนะคะ 2 ตัว 3 ตัว และ 4 ตัวนะคะ ในคลิปเดียวเนาะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ เป็นตัวเลขจากการคำนวณเนาะ มีผิดมีถูกนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะ เป็นแค่การคำนวณ ยังไงก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ